นี่คนนี้เขาขับมา โดน คนนี้เขาจะผ่านไปนะฮะแล้วเขา
เราพัฒนามาไกล ราชวงศ์จักรีมีบุญคุณนะครับมีความสำคัญต่อประเทศนี้ที่สำคัญทุกๆประเทศเวลาเขาเดินทางไปยังประเทศไทยเขาจะมองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญนะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือเป็นรายได้หลักของประเทศการออกมาเคลื่อนไหวนะครับของคนกลุ่มนี้คงเป็นบริบททางการเมืองส่วนหนึ่งนะครับคนเหล่านี้นะครับสื่อของพวกเขาตั้งชื่อพวกเขาว่าเป็นนักกิจกรรมแต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะการกระทำลักษณะดังกล่าว <coughs> เข้าข่าย กบฏในราชอาณาจักรดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือขบวนการที่เรียกตรงๆว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของม็อบที่เข้าไปป่วน นะ งานวันจักรีเป็นงานพระราชพิธีนะครับที่เกิดขึ้นมีการเคลื่อนขบวนเสด็จนะปรากฏว่ามีม็อบที่นำโดยตะวัน นะฮะชื่อผู้หญิงชื่อตะวันที่มีการทำโพลว่าต้องการที่จะสนับสนุนหรือต่อต้านขบวนเสด็จเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ภาพนะคะ
โอ้พี่ทราบไหมคะว่าเขาแปะที่ภาพเฉยๆแต่ว่าศาลสั่งแบบนั้นพี่คิดว่ามันค่ะ
อันเนี้ย สติ๊กเกอร์เนี่ยครูเอาไปแปะที่พระบรมฉายาลักษณ์และโดนม.112
ค่ะ
แล้วนี่มาทำอะไรกัน
นั่นสิคะมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าที่
ทำไมไม่สมเหตุสมผล
เขาต้องโดน 112นั่นสิคะศาลสั่งยังไงทำไมถึงโดนแบบนั้น
คนปกติไม่เห็นมีใครเดือดร้อนกับม.112 เลย
เดือดร้อนค่ะเดือดร้อน
เดือดร้อนตรงไหน
ผมไม่ได้ถ่ายหน้านะครับ
พี่ทราบไหมคะว่าการที่
แต่ ว่า
แค่ ทุกคนเห็นชัดนะคะว่าคนที่ใส่เสื้อเหลืองกระทำแบบนี้นะคะทุกคนเห็นชัดนะทุกคนเห็นชัดนะ
อุ้ย ท ทำ ผมไม่ได้ถ่ายหน้าเลยนะครับ
หน้าด้านมาแดกของเขา
ผม
ไม่ค่ะ
ทำไมเนี่ยหน้าด้านมาแดกของเขาทำไม
การแสดงเห็นชัดเจนนะคะว่าพฤติกรรมคนใส่เสื้อเหลืองเป็นอย่างนี้นะคะ
มาแดก
พี่แค่มาถามพี่แค่มาถามดีๆว่าน้องมาจากครูหรือเปล่า
ใช่ พี่เขาไม่ใช่
ใช่ใช่
เออพี่ถามดีๆนะ
หนูตอบดีๆแล้วหนูตอบว่าหนูไม่ได้มาจากคือเขา
คือผมสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมสองคนนั่งอยู่เฉย
ครูคือเพจที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ถ้า
ของค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ค่ะ
มากกว่าปกติ เนี่ยอย่างถ้าเป็นคดีธรรมดาผ่านเข้าไปหมดแล้วไปดูได้เลยข้างใน
แล้วคดีอะไรบ้างคะที่เข้าไปไม่ได้
คดีฉ้อโกงคดีลักทรัพย์
ไม่คดีอะไรที่เข้าไปไม่ได้อะคะแบบ ภัยความมั่นคงนี่หมายความว่ายังไงอะ
เข้าไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเลยอำนาจที่เจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรองจะอนุญาตก็ต้องไปขออนุมัติจากด้านข้างบน
แล้วถ้าอนุมัตินี่นานแค่ไหนกว่าจะได้เข้าไปคะ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าคณะกรรมการของกร่วมใหญ่เขาจะตัดสินยังไง
ส่งเรื่องไปยังคะเพราะว่าหนูจะไปข้างหน้านู้น
เขาก็ต้องพิจารณา จะไปไหมก็คือไม่ต้องพาไปที่สนกร่วมสนพระราชวังนะ
ไปค่ะไป อืม
ก็ต้องไปรอที่นั่น
แล้วนานไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็จะเสด็จแล้วนี่
โอ้โหนี่ถ้าบอกพี่ตั้งนานแล้วพี่ก็ส่งไป
ว่าหนูบอกตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าหนูจะเข้าไปข้างหน้า
เขาจะขอไปที่สอร่วม ที่พระราชวัง ก็ให้กรรมการเขาพิจารณาว่า จะ พี่จะไปด้วยไหม
นี่แหละ
ก็ไปคงไปรอที่นู่น
เราอยากรับก็เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวพวกพี่ก็อยู่
หนูว่านั่งตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าแบบยังไงก็ต้องเฝ้าระวังอยู่แล้ว
คือถ้าไปที่นู่นก็
นะ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่อย่าง
ตอนนี้คนนี้เขาขับมา โดน คนนี้เขาจะผ่านไปนะฮะแล้วเขา
สะพานข้าวปกนะคะพี่ทางนี้ขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ สะพานข้าวปกขึ้นสะพานข้าวปกขึ้นทางนี้ พี่มาแล้วพี่จะชนหนูอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ พี่ไปทางนี้นะคะทางนี้ค่ะนี่ค่ะพี่เขาขึ้นได้หมดทางนี้พี่ต้องไปทางนี้นะคะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นว่าวันจักรีนะครับเป็นวันสำคัญของราชวงศ์จักรีและก็เป็นวันสำคัญของประเทศไทย นะครับก็ ชื่อตะวันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็มีการทำเพจขึ้นมาว่ามังกรปฏิวัตินะครับทำเพจมังกรปฏิวัติขึ้นมานะครับแล้วก็โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้นะครับเธอไปทำโพลนะครับว่าสนับสนุนเรื่องของขบวนเสด็จหรือไม่สนับสนุนขบวนเสด็จสนับสนุนในเรื่องของการเอาภาษีไปให้ภาษีของประชาชนไปให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นะครับที่ผ่านมาก็โดนข้อหามาตรา 1-2 ไปแล้วแล้วก็ศาลให้การประกันตัวโดยมีเงื่อนไขว่า นะครับจะไม่เข้าไปทำการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อีกพอออกมาเสร็จนะในวันจักรีก็มาก่อเหตุอีกนะครับก่อเหตุอีกตอนแรกตำรวจก็ควบคุมตัวนะครับไปที่โรงพักพอไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือหลักฐานปรากฏว่าพบว่าเป็นแอดมินเพจนะครับก็มีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปดูหลังบ้านเลยตำรวจยึดโทรศัพท์ไปตรวจสอบนะครับก็ไปเจอหลักฐานจำนวนมากพอไปเจอหลักฐานจำนวนมากตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมมาตรา 12 พรบคอมพิวเตอร์ นะครับและข้อหาอื่นๆนะครับอีกหลายกระทงนะฮะตอนนี้ศาลก็จะทำการพิจารณาว่าจะถอนประกันตัวหรือไม่นะครับซึ่งเป็นการกระทำความผิดซ้ำก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าศาลจะถอนเลยนะครับถอนการประกันตัวเข้าสู่เรือนจำเลยหรือจะเป็นลักษณะของการ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือปรากฏการณ์ในขณะที่มีการปิดถนนก็มีการปลุกระดมบอกว่าวันที่ 6 นะครับ เมษายนวันจักรีเป็นวันของราชวงศ์จักรีเนี่ยจะต้องมาต่อต้านมาชุมนุมไม่ยอมให้ปิดถนนก็เลยเป็นที่มาของความวุ่นวายจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนะวันจักรีเป็นวันสำคัญของชาติไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยแต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มนี้โผล่ขึ้นมานะครับคนกลุ่มนี้ก็คนกลุ่มเดิมนิยมชมชอบไปยังฝั่งเสื้อส้ม นะครับมังกรปฏิวัติคืออะไร มังกรก็หมายถึงจีนนะครับปฏิวัติก็คือปฏิวัติในจีนปฏิวัติในจีนมันคืออะไรการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับนั่นก็เป็นที่มาของการแจ้งข้อกล่าวหาส่วนข้อความที่โพสต์แล้วเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ก็มีว่ากันไปส่วนดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายก็โดนอีก กระทำความผิดหลายกรรมนะฮะก็โดนเพิ่มอีกจำไม่ผิดก็3คดีนะครับเฉพาะมาตรา 1-2 ก็เพิ่ม นะครับแล้วก็นอกจากนี้ รู้ได้อย่างไรเจ้าที่รู้ได้อย่างไรนะครับเจ้าที่รู้เพราะปรากฏว่าตอนที่มีขบวนรับเสด็จเขาใส่เสื้อเหลืองกันเต็มเลยเจ้านี้ใส่เสื้อดำไปกับนักข่าว นะที่เขาอ้างว่าเป็นของประชาไทยนะครับก็ไปกันอยู่2คนเนี่ยก็จะทางภาพมาเตรียมถ่ายภาพไลฟ์ก็เป็นที่มาของคลิป นะครับก็จากนั้นก็เป็นที่มาของการคือไปกัน2คนไปทำการเคลื่อนไหวนะต่อต้าน จริงๆแล้วใน วันจักรีเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับถ้าเราต้องเข้าใจก่อน ราชวงศ์จักรีเนี่ยนะครับเป็นการเริ่มต้นจากนายทองด้วง นะครับหรือพระยามหากษัตริย์ศึก ได้เริ่มตั้งราชวงศ์จักรีเป็นต้นมานะโดยมี น้องสาวของพระเจ้าตากเนี่ยเป็นมเหสีนะครับของราชินีของ นายทองด้วงหรือรัชกาลที่1นะครับเป็นต้นมาจากนั้นก็เริ่มตั้งราชวงศ์นะครับเมื่อก่อนในสมัยก่อนเนี่ย พม่ากับไทยเนี่ยพม่าไทยเขมรนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรเมื่อก่อนเนี่ยรบมันไม่หยุดเลยนะครับ หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับพระเจ้าตากก็แหกมาก็มีนายทองด้วงเนี่ยมาด้วย นะก็มีกัน3พี่น้อง ผู้ร่วมสาบานรบกัน จนกระทั่งสามารถรวบรวม นะ ตั้งเป็นเมืองและสถาปนาตัวเองเนี่ย ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่มาของพระเจ้าตาก ต่อมาเนี่ยพระเจ้าตากมีปัญหาเรื่อง สติปัญญาเรื่องของโรคประสาทนะก็ต่อมาก็สวรรคตก็นายทองด้วงก็ขึ้นมานะนายทองด้วงเนี่ยพระเจ้าตากตั้งเป็นพระยามหากษัตริย์ศึกหลังจากที่ไปปราบเขมรกลับมาเสร็จ นะฮะ คณะสงฆ์ต่างๆมองว่ารัชกาลที่พระเจ้าตากเนี่ยคงไม่สามารถปกครองได้ตอนนั้นก็เกิดความระส่ำระสายนะครับก็เป็นที่มาของตั้ง คณะทั้งหมดนะ เป็นฝ่ายบริหารตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งให้นายทองร่วงเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์คือพระยามหากษัตริย์ศึก นะครับเป็นรัชกาลที่1ของราชวงศ์จักรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาก็สืบราชวงศ์มาเรื่อยๆเราก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยมาโดยตลอด ถามว่าถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีคือสังคมไทยก็เรียกเป็นสังคมรวมหมู่นะครับการที่สังคมรวมหมู่มีความจำเป็นยังไงทราบไหมฮะ มีความจำเป็นอย่างมากเลยที่ประเทศนี้เนี่ยจะต้องมีผู้นำนะครับถ้าไม่มีผู้นำนะฮะก็ไม่สามารถประกาศเอกราชได้การที่นะประเทศไทย มีพระมหากษัตริย์จึงเป็นที่มาของการประกาศเอกราช นะครับเรามีเจอหัวเลี้ยวหัวต่อหลายยุคหลายสมัยเสียแผ่นดินมามากได้แผ่นดินมาก็ไม่น้อย นะครับผนวกควบรวมจนเป็นประเทศไทยจนปัจจุบันเราไม่ต้องไปเป็นเมืองขึ้น จำได้ไหมฮะถ้าใครรู้จักไทยใหญ่เมื่อก่อนไทยใหญ่เขามีประเทศเขานะมีพระมหากษัตริย์เขาแต่ปรากฏว่า ถูกสังหาร นะครับเรียบร้อยไทยใหญ่ตอนนี้ก็เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยไปแล้วน่าสงสารนะม้งเหมือนกันเขาก็มีผู้นำของเขานะสุดท้ายโดนสังหารก็สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นก็กลับกลายเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับกระจัดกระจายไปทั่วเลย ประเทศไทยนะครับในยุคอดีตถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นำขึ้นมาไม่มีราชวงศ์จักรีนำขึ้นมา ประเทศไทยไม่มาถึงจุดนี้ครับ เด็ก ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจการเมืองถูกปลูกฝังทำความคิดในหลักคิดของคอมมิวนิสต์ต้องเปลี่ยนแปลงต้องเป็น democracy อ้างประชาธิปไตย แต่อ้างทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมแต่จริงๆแล้วต้องการเป็นคอมมิวนิสต์เป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดนะครับยกปีดีมาเป็นประเด็นในการต่อสู้นะครับว่าเป็นวีรบุรุษทั้งที่ปีดีเป็นกบฏนะครับก่อเหตุกบฏวังหลวงร่วมกับพันเอก เรือเอกวัชรชัยชัยสิทธิเวช นะครับและก่อเหตุยึดวังหลวงจนเป็นที่มาของกบฏวังหลวงนะครับครั้งแรกปีดีร่วมกับพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ประสบความสำเร็จต่อมาคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกันเอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับต้องยอมรับนะ ว่าถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีเนี่ยนะประเทศไทยไม่เป็นปึกแผ่นแบบนี้คุณไม่อยู่ดีกินสบายไม่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือวันนี้นะจะลำบากมากขึ้นจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมากกว่านี้ เราพัฒนามาไกล ราชวงศ์จักรีมีบุญคุณนะครับมีความสำคัญต่อประเทศนี้ที่สำคัญทุกๆประเทศเวลาเขาเดินทางไปยังประเทศไทยเขาจะมองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญนะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือเป็นรายได้หลักของประเทศการออกมาเคลื่อนไหวนะครับของคนกลุ่มนี้คงเป็นบริบททางการเมืองส่วนหนึ่งนะครับคนเหล่านี้นะครับสื่อของพวกเขาตั้งชื่อพวกเขาว่าเป็นนักกิจกรรมแต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะการกระทำลักษณะดังกล่าว เข้าข่าย กบฏในราชอาณาจักรดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือขบวนการที่เรียกตรงๆว่าขบวนการล้มเจ้านั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ